สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชุมชนคุณธรรมวัดไพรพัฒนา ที่ตั้งมณฑปปราสาทอริยสงฆ์สองแผ่นดิน ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารอันไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ประดิษฐานอยู่บนมณฑปปราสาทอันงดงาม หากผู้ใดได้มากราบไหว้ขอพรแล้วจะประสบแต่ความสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ หลังจากที่ท่านได้ไหว้พระขอพรขอบารมีหลวงปู่สวงแล้ว เราจะพาท่านไปที่ตลาดชุมชนยนต์วิถี ที่นี่มีอาหารเลิศรส มีสินค้าพื้นถิ่น มีผลิตภัณฑ์ชุมชนมากมาย อิ่มกายสุขใจได้บุญ แล้วเราไปต่อที่วัดป่าถ้ำผึ้งดาวดึงส์ ศูนย์อบรมภาวนาสมาธินานาชาติหลวงปู่สวงด้วยรถชัตเทิลบัส ที่นี่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันสงบร่มเย็น ใต้ผาหินภูถ้ำผึ้ง กราบสักการะหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่เสริมบุญบารมีให้ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้าน หลังจากนั้นเราจะพาท่านไปยังจุดชมวิวผาพญากูปี ที่สุดแสนจะ unseen New Chapter ที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ ชิมกาแฟพญากูปี ช็อปของฝากที่ระลึก ชมพระอาทิตย์ตกดิน อิ่มกายสุขใจได้บุญเสริมบารมี รับสิ่งดีๆ ชีวีมีสุข ที่ชุมชนยนต์วิถีวัดไพรพัฒนา มาที่เดียวเที่ยวสองประเทศ